สวัสดีครับนี่นะช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ กล่องเสริม บี ที นะครับ d bt01 ของ Vanguard ภาค overdress กล่องแรกก็ออกแล้วนั่นเองนะครับ เย่สองกล่องเนาะก็ สองกล่องนี้คุณพ่อตอบคุณคิดแอนคิดนะครับที่ส่งสองกล่องนี้คุณพ่อ review ก่อนนั่นเองนะฮะ อ่าสองกล่องนี้จะไม่เหมือนกับ บี ที ของภาคเก่าๆตรงที่ ขีดหนึ่งเนี่ยมันจะมีสาม nation นะครับแล้วก็ขีดสองจะมีสอง nation เพราะฉะนั้นขีดหนึ่งจะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเนาะ ขีดสองก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่าเดิมนะครับแต่ว่าความเยอะคือแบบก็เยอะกว่ากันเยอะเพราะว่าอันนี้มีสาม nation ไงอันนี้มีแค่สอง nation นะครับก็เหมือนเดิมเรามาทำทีละขีดเนาะเป็นสองคลิปแต่ว่าลงวันเดียวกันนั่นแหละก็จะเป็น Vanguard เนาะ d bt01 ขีดหนึ่งนะครับเป็น booster จะมี แบบละหนึ่งใบมีฟอยล์หน้ากล่องหนึ่งใบแล้วก็สุ่มฟอยล์หลังกล่องหนึ่งใบนั่นเองก็จะมี ดราก้อนเอ็มไพร์ยี่สิบสี่สโตเคียยี่สิบสี่เนาะแล้วก็คีเทอร์แซงจัวรี่ยี่สิบสี่ใบนะครับเป็น complete มี over trigger ในนี้แล้วครบทุกอย่างพร้อมเล่น พี จี มีเทคมี สายใหม่อย่าง Hexa Off หรือซอก้าหรือ ยูจีนมีครบทุกอย่างนะฮะซื้อกล่องเดียวต้องบอกว่าซื้อขีดหนึ่งแต่ว่าอีกสี่กล่องเนาะก็จะได้หนึ่ง complete นั่นเองนะครับก็จะเล่นได้ฟูฟู อึบออกมาเซ อือ ต่อสู้กันอ่ะ เหมือนเดิมเนาะก็ต้องมีซีลหลังกล่องนะฮะ อีหยะ โอ้ยอึบยะโอ้ยอึบยะโอ้ย อึบยะโอ้ย อึบ แน่นมากเพราะมันหนาแบบหนามาก หนาแบบโคตรหนานะฮะหลังสุดเป็นโฆษณาหนึ่งใบเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ดนะฮะ จะถ้าโชคดีจริงๆจะได้การ์ด เป็น unit หรือออเดอร์ที่มีลายเซ็นปั๊มทองเอ้ยไม่ปั๊มทองเดี๋ยวว่าปั๊มตามสี nation นะครับเป็น hot stamp เนาะพูดอย่างนี้ดีกว่า โอเคมา review นี้จะไปกันได้เร็วๆนะเพราะว่า ซี พี หนึ่ง คุณพ่อได้เล่นมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็พวกนี้ก็จะไปได้เร็วเนาะออเดนนะครับหน้ากล่องเราจะได้เป็น ดาบ สวรรค์แห่งความเจิดจรัสออเดนเนาะก็จะเป็นเกรดสามเล่นกับบาทิออนอันจริงๆต้นภาคต้นภาคเนี่ย ทั้ง เอ็กซ์ ออฟ ทั้งบาทิออนใส่ออเดนได้หมดนะฮะก็ ลงช่อง rear counter blast สอง soul blast หนึ่งลากมือหนึ่งใบลงช่อง rear ถ้าลากเกรดสามได้จั่วคืนสองอีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อมันโจมตีถ้ามี unit เกรดสามในสนามสามใบ ตัวมันจะบวก ห้าพัน stack หมายความว่าถ้ามันลุกขึ้นมาจากบาทิออนมันสามารถบวกให้อีก ห้าพัน ตอนมันตีได้นั่นเอง เป็นหนึ่งตัวที่ แบกบาทิออนขึ้นไหลหนักๆนะฮะก็เล่นกันยาวๆจนถึงปัจจุบันของบาทิออนแล้วก็มีสายของตัวเองในอนาคตเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อ บี ที กับ ซี พี มาโอ้ผมจะมีออเดนแปดใบไปทำไมอนาคตมีสายออเดนนะครับ Hexa Off เป็นอีกสายหนึ่งของคีเทอร์เนาะก็ในกล่องเนี้ยจะมีของซับในชุด เอส ดี ศูนย์หนึ่ง ทั้ง ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์ห้า แล้วก็จะมีสายใหม่ของทั้ง ห้า สีนั่นเองนะครับ ทั้งหมดตอนนี้จะมีทั้งหมด สิบ deck เนาะ Hexa Off นะฮะ Hexa Off Sorceress หนึ่งหมื่นสามพัน มี Persona Ride นะเพราะเป็นช่อง van นะครับ Auto Vanguard เมื่อได้เช็คเจอ trigger และ unit หนึ่งตัวบวกหมื่นเท่ากับว่า trigger ลูกละ สองหมื่น อีก skill หนึ่ง Active Vanguard once per turn ถ้าเคย Persona Ride turn นี้ Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่ง แสดงคริหรือ front จากมือหนึ่งใบ เอาไปแปะ top และได้บวกหนึ่งนะฮะ โคตรเก่งเนาะเป็นตัวที่ทำให้ Hexa Off การันตี trigger แน่ๆแล้วหนึ่งใบแล้วก็เช็คสาม drive นั่นเอง แต่ว่าต้อง per life นั่นเองนะฮะ ฟอร์ซัสอัศวินดำสุดแกร่งนะฮะ ใส่ทั้งใส่ทั้ง Hexa Off ใส่ทั้งอ่าบาทิออน อนาคตยังอุตส่าห์ไปแอบใส่ในบัสเตอร์ดาร์อีกนั่นเองนะครับ ก็ auto auto rear guard continue rear guard resist ไม่ถูกเลือกจากความสามารถคู่แข่งเนาะอีก skill หนึ่ง auto rear เมื่อตี hit hit อะไรก็ได้ ไงได้หนึ่ง soul charge หนึ่งนะครับ มังกรพ่นไฟเนาะ Dark Strain ก็ Active Rear Guard นะครับ ถ้าเรามีเกรดสามสามใบหรือมากกว่า soul blast สอง เกรดสามทั้งหมดที่มันเห็นในสนามตอนนี้จะ boost ได้ ถ้ากับว่าเหมือนที่คุณพ่อบอกหลาย ๆ ครั้งว่าถ้าลงไอ้เนี่ย แล้วกด skill เลยแล้วคุณค่อยไปลงเกรดสามที่หลังมา เกรดสามที่ลงมาที่หลังจะ boost ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะบวกให้แค่ตัวที่มันอ่าไม่ได้บวกสีมันจะให้ skill แค่ตัวที่มันเห็นอยู่ในสนามแค่นั้นเองเนาะแม่มดงูใหญ่นะครับ ใน turn เราถ้าทิ้งจากมือ blast หนึ่ง soul หนึ่งได้จั่วคืน ก็แอบใส่ไว้ได้เอาไว้ persona ride ก็ทิ้งน้องก็ blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วคืนได้ไม่แย่ ใบนี้สิ คนที่เล่นบาทิออน เรียกได้ว่า ร่ำร้องรอคอยนะครับ Actual Analyst โคคาบิเอลหนึ่งหมื่นสามพันมี Persona Ride นะครับ skill ง่ายๆ skill เดียว continue ในช่อง guardian ถ้าจำนวนอ่ะถ้า Vanguard ของเราเป็นยอดราชันบาทิออน unit นั้นจะได้รับ ห้าพัน ต่อเกรดสามทุกๆ สอง ใบในสนาม นั่นเองก็เกรดสามการ์ดได้ของบาทิออนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัว sup จริงๆหลายๆคนก็ไปใส่ในแอบในบาทิออนได้เนาะแต่ว่าจริงๆ คุณพ่อคิดว่าใส่ในซอสเลสจะคุ้มกว่าเนาะ Divine Sister นะครับเลพิสโตหนึ่งหมื่นสามพัน มี Persona Ride แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเป็น auto rear guard เมื่อได้เช็คพบ Trigger Unit Counter Blast สองลุกตัวน้องแล้วก็บวกพลัง ห้าพัน ก็เล่นกับ Sorceress จะเป็นตัวที่ทำให้ Sorceress ตีได้ สี่ wave นั่นเอง แล้วก็เกรด สาม อีกใบก็จะเป็น Remission Sword ฟานูเอลหนึ่งหมื่นสามพัน มี per life นะครับ auto rear guard เมื่อนี้โจมตีถ้าเรามี rear guard เกรดสามถ้าเรามี unit เกรดสาม สามใบหรือมากกว่า counter blast สองบวก cri ก็ เป็น common เนาะเก่งตามสไตล์ common ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเรียงเกรดสองแล้วเนาะ ก็จะเป็น เพนตากรีฟซอสเลสนะครับ ก็จะเป็น ride line ของเพอร์ของอ่าเฮกซาออฟนั่นเอง ก็เมื่อถูกเฮกซาออฟไล่ทับ ดู deck สามใบ แล้วก็เรียง top นั่นเองก็ ทำให้เฮกซาออฟสามารถ draw trigger ได้โมโมเพราะว่าตัวนี้ช่วยหนึ่งตัวนะฮะ อีก skill หนึ่งเมื่อถูกเมื่ออยู่ในลง rear นะครับ ดู top deck หนึ่งใบไว้บนหรือไว้ล่าง ถ้าไว้ล่างบวกพลังน้องสองพัน ดี วาย Sister อีกใบเนาะพาสเทโลพาพาสเทลิโต อ่า auto rear once per turn ถ้าได้เช็คเจอ trigger soul blast หนึ่งบวกหมื่นอืม ก็ตอนนี้ยังคุณพ่อยังคิดว่าไอ้พวกเกรดสองเนี่ย เอาไปใส่กับซอสเลสทั้งหมดเลยเพราะว่า เพราะว่า อ่าบาทิออนมันไม่จำเป็นต้องใช้เกรดสองอาจจะใส่ก็แค่ ride line อย่างรูกเนาะ เกรดหนึ่งนะครับเพนคิลเลอร์แองเจิลตัวใช้ตัว เก็บยังไงก็ต้องเก็บนะครับ ของดรีประจำเนชั่นเหมือนกันเนาะแปดพันชิวห้าพันแล้วนะ เกรดหนึ่งชิวห้าพันนะฮะ auto rear เมื่อจบการสู้อยู่ใน boost soul blast หนึ่ง retire น้องและจั่วคืนหนึ่งใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าดีไวซิสเตอร์อีกใบเนาะทัทีน auto เรียก auto เมื่อลงช่อง rear soul blast หนึ่ง rest น้องดู top deck สองใบ เอาการ์ดหนึ่งใบไว้บนหนึ่งใบไว้ล่างนะครับ เป็นตัวเรียง top อ่าตัวช่วยหงาย dam ของจริง ๆ ก็เอาไปใส่ซอสเลสแหละเพราะว่าใช้ง่ายเนาะ เป็น ดี วาย Sister Fasiata auto rear guard once per turn นะครับ เมื่อได้เช็คเจอ trigger unit soul blast สองหงาย dam หนึ่ง อันนี้เป็น ride line ของ Sorceress นะครับ ก็ อ่าเทียสแควร์ Sorceress แปดพันชิวห้าพันนะ เมื่อนี้เลยครับ โดนเกียร์สองเพนตาเพนตากริมอ่ะ counter blast หนึ่งได้จั่วก็เท่ากับว่าจั่วนะด้านๆอีกใบหนึ่งเนาะ อีก skill หนึ่ง auto rear guard once per turn นะครับ ถ้าได้เช็คเจอ trigger counter blast หนึ่งเลือก rear guard แค่หนึ่งใบเตะกับใต้กองนะฮะ เป็นตัวตัดบอร์ดของสีเหลืองหนึ่งตัวเนาะ อัศวินแห่งลมสวรรค์วีเซล เมื่อ boost น้อง boost บวกสองพันเป็น boost หมื่นง่ายๆหนึ่งตัวก็ common เนาะใช่ common นะฮะ แล้วก็ พี จี มี skill นั่นเองนะครับ หลายๆคนแบบตอน ซี พี มาไม่ได้ใช้เนาะก็ตอนนี้ก็มีให้แล้วเนาะก็ ใช้ซะนะฮะ เข้าช่อง guardian ทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้ามีมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งนั่นเองก็คุณพ่อไม่ได้อ่านตามนี้นะ คุณพ่อ เรียงตามหัวเอาง่ายๆเนาะ แล้วก็ ตัวเริ่มของ Sorceress นะครับ แล้วก็มีคีแบบที่สองให้ มี draw trigger แบบที่สองให้ มี front trigger แบบที่สองให้ แล้วก็มี heal trigger แบบที่สองให้นั่นเองก็จะทำให้ มี trigger คี front อย่างละสองแบบหมดเลยทำให้คุณสามารถใส่เป็นคีแปด front แปดจั่วแปด หรือว่าอ่ะ heal heal ใส่ได้แค่สี่ heal แปดไม่ได้ใจเย็น นั่นเองแล้วก็อย่างนี้อีกหนึ่งใบที่หลายๆคนรอคอยนะครับลุ้นกันตัวโก่งเนาะว่าจะออกหรือเปล่านะฮะออกนั่นครับเป็นไม่ฟลอยนะครับกับ Over Trigger นั่นเองเนาะ เมื่อได้เช็คนะครับเจอบวกพลังให้หนึ่งร้อยล้านหนึ่งตัวแล้วก็เอาออกจากเกมเอาการ์ดใบนี้ออกจากเกมแล้วจั่วหนึ่งถ้าเป็นฝ่ายโจมตีจะได้ skill เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ rear guard ทั้งหมดในแถวหน้าเราจะ เช็ค drive ได้ถ้า rear guard เราเป็นเกรดสามก็จะได้ twin drive นั่นเองถ้าเป็นเกรดสองก็จะได้แค่หนึ่ง drive เนาะ ออเดอร์ใบใหม่นะครับดาบแห่งการพิพากษาที่ฟาดฟันลงมา soul blast เกรดสามหนึ่งใบเพื่อเล่นการ์ดใบนี้เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนำ rear guard ของตนทั้งหมดในแถวในใต้ในกระยูนิตนั้นไปเรียงไว้ใต้กองก็เป็นตัวตัดบอร์ดของบาทิออนเนาะเพราะว่า soul blast เกรดสามก็คงต้องเป็นบาทิออนแหละ Hopeful Testode ถ้าเรามี unit สามใบหรือมากกว่าเลือก unit หนึ่งตัวบวก หมื่นห้าพัน แบบง่ายๆเลย เป็นออเดอร์สองใบนะครับของ กลางๆเนาะ เพราะว่าไอ้ skill บไอ้ของไอ้ใบนี้มันก็ไม่ได้ขอเกรดสามอะไรขอแค่มี unit สามใบเอง ก็สำหรับคนที่อยากใส่ออเดอร์เพิ่มก็ใส่ได้นะครับหรือว่าไม่อยากใส่ออเดอร์ของ ที ดี Starter อะไรเนี่ยก็ใส่พวกนี้ไปแทนได้เนาะ สีแดงแล้วเป็นเวริน่านะฮะวารีเอนเต้เนาะก็เป็นเกรดสาม อ่า overdress ใบใหม่นั่นเองนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน มี paralyze ที่ไม่ได้ใช้เนาะ overdress ทับ Trickstar หรือ unit เกรดสามหรือต่ำกว่าที่อยู่ในสถานะ overdress หมายความว่าก็คือมีมีมี Trickstar ใน soul ในในไส้อะไม่ใช่ว่าเกรดสองหรือวาริเอนเต้เอ้ยไอเวลีน่าเฉยๆที่ไม่มี Trickstar ที่ลงมาจากมือมันไม่ติด overdress แต่มันมี skill overdress ทำให้มี skill overdress ที่ทำให้อ่า เนวาน่า blast หนึ่งบวกพลังได้แต่ มันจะไม่อยู่ในสถานะ overdress จะทำให้ไม่เกิด skill อย่างมีมีที่อยู่ในฐานะ overdress บวกพลังหมื่นยิงตี soul blast สองยิงอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้ไอเนี้ยทับไม่ได้ก็คือต้องทับตัวที่ overdress เท่านั้นหรือทับ Trickstar ไปเลยก็ได้นะครับ Continue rear guard ตัวมันจะบวก ห้าพัน ต่อ Original Dress ก็คือการ์ดที่อยู่ในไส้มันอะห้าใบ ห้าพัน หนึ่งใบ ห้าพัน ก็มีสองไส้ก็บวกไปหมื่นหนึ่ง นอก turn ด้วยนะ แล้วก็ skill เก่งนะครับ auto rear guard once per turn เมื่อ unit นี้อยู่ในสถานะ overdress โจมตี hit hit อะไรก็ได้ blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบลุกนะครับทำให้ อ่า deck แดงที่ตีแรงมากๆอยู่แล้วทำให้มีเพิ่ม wave ขึ้นมาด้วย สายใหม่ของ ดราก้อน เอ็มไพร์ นะครับ ปืนใหญ่พายุทรายยูจีน หนึ่งหมื่นสามพัน มี paralyze นะครับ เพราะว่าเป็นยืน van เนาะ Active Vanguard เป็น turn rest rear guard เราสองใบ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire นะครับ แล้วก็ unit นี้จะบวกพลัง หนึ่งหมื่น อีก skill นึง Active Vanguard once per turn เหมือนกันนะครับ ถ้าใน turn นี้คู่แข่งมีการ์ดถูก retire นะฮะ soul blast soul blast ห้าใบ ดู top deck ตามจำนวนช่องว่างของ rear guard คู่แข่งก็คือคู่แข่งมี rear ว่างกี่ช่องก็เปิด top เท่านั้นใบก็ว่างสี่เปิดสี่ว่างห้าเปิดห้านะครับ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear call เท่าไหร่ก็ได้ในห้าใบสี่ใบเนี่ย สมมติจะ call สองก็ได้ที่เหลือเข้า soul หมดเลย ก็เอาไว้เล่น เอาไว้เล่นถอด soul ห้าใน turn หน้านั่นแหละนะฮะ อ่า ไทแบสเป็นตัวที่เล่นกับยูจีนนะครับ ก็ auto rear guard เมื่อ Vanguard เราโจมตี สามารถถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือต่ำกว่า เอามันยัด soul เลือก Vanguard หนึ่งตัวบวกคีนะฮะ ก็เพิ่ม soul ได้แล้วยูจีนตีอยู่ที่สองสามสองคีค่อนข้างน่ากลัวเนาะ อันนี้เป็น common เอาไว้เล่นกับ overdress นะครับ มังกรนินจาฮาโดซูเกน อ่า เมื่ออยู่นี้ลงสนามในช่อง rear ถ้าเรามี unit อยู่ในสภาพ overdress counter blast หนึ่งเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire เป็นตัวช่วยยิง อ่ะ เวลิน่าอาคูดนะฮะ ก็เป็นเวลิน่าร่างเก่งเนาะ overdress ทับ trick star นะครับ แล้วก็เมื่ออยู่นี้ลงสนามในช่อง rear guard อยู่ในฐานะ overdress blast หนึ่งจั่วสองบวกพลังห้าพันถ้าลงมาเฉยๆโดยที่ไม่ได้ overdress ไม่มีไม่ทับ trick star อย่างเงี้ยลงมาเฉยๆเลยมันจะกด skill ไม่ได้นะ มันต้อง overdress ถึงจะกด skill ได้นะครับ อ่ามังกรที่ใช้ไปก่อนในตอนนี้เนาะมังกรนินจาเทนฉะสตริลแปดพันชิวพันนะครับ auto rear เมื่อมันโจมตีฮิตอ่าไม่สิต้องบอกโจมตีต้องว่า boost hit เนาะ blast หนึ่งในท้ายตัวมันเลือก Vanguard หนึ่งตัวแล้วหาหน้าเหมือน van ขึ้นมือนะฮะเป็นตัวหาหน้าเหมือน van นั่นแหละอะทำไมเกียรติสองมาก่อนเอ้ยทำไมเกียรติหนึ่งมาก่อนเกียรติสองล่ะ อันนี้เป็นไลน์ไลน์ลายของยูจีนนะครับก็รันดอลนะฮะเมื่อถูกทับโดยยูจีนจัวหนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul อีก skill หนึ่ง auto Vanguard rear guard เมื่อมันโจมตีเท่าแข่งมี rear guard สองใบหรือต่ำกว่า blast หนึ่ง soul charge หนึ่งบวกพลังห้าพันนะฮะอันนี้ก็พวกนี้จะเป็นพวกยิงได้ซับกลางๆเนาะก็จะซับยูจีนหรือจะซับอานี่ก็ได้เวลิน่าแต่ว่ามันมี soul charge ก็ซับยูจีนไปก็ได้เนาะเมื่อลงช่อง rear counter blast สอง soul charge หนึ่งแล้วก็ retire คู่แข่งหนึ่งใบนะฮะยิงแต่ว่าใส่ blast สองเนาะอ่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาหาของเนาะเมื่อตีฮิตทิ้งมือหนึ่งใบจั่วคืนหนึ่งก็เปลี่ยนมือเอา Trick Star ทิ้งแล้วหาอย่างอื่นขึ้นมาเพราะ Trick Star มันสามารถหาขึ้นมาได้จากเวลิน่าอยู่แล้วไงอันนี้ก็เป็นตัวกลางๆเพราะว่าไม่ได้ขออะไรเยอะก็เป็นเด็กกลิตเตอร์อันวาลิสหนึ่งหมื่นชีวพันธ์ลงสนามในช่อง rear blast หนึ่ง soul หนึ่งเลือกคู่แข่งเกรดสองหรือสูงกว่า retire นะฮะ อันนี้เป็น common แล้วเนาะใช่ มานินจาแห่งดาบเหล็กโอชิคุนิ เมื่ออยู่นี้โจมตีถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือต่ำกว่าบวกพลัง ห้าพัน ก็ใช้ง่ายๆเอาไปใส่ยูจีนได้ง่ายๆเนาะเพราะว่ายูจีนยิงหมดบอร์ดอยู่แล้วถ้าไม่เจอ resist อ่าตัวนี้เป็นตัวช่วยกาดหนาการ์ดหนาเนาะเด็กลิกเตอร์ซาฟาวเมื่อ unit นี้ intercept soul blast หนึ่งบวกพลัง ห้าพัน เป็น super sep นั่นเอง อ่ามังกรสุดระห่ำเวลโลคีฮาซาเมื่ออยู่นี้ boost บวกพลัง สองพัน เป็น boost หมื่น อันนี้ไล่ๆของยูจีนนะฮะปืนจู่โจมแห่งพายุทรายนิเจล อ่าเมื่อเมื่อถูก retire โดยแลนดอลได้ soul charge หนึ่งแล้วก็ auto rear guard เมื่ออยู่นี้เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire blast หนึ่ง retire ตัวมันและยิงตัวหนึ่งเห็นยิงยิงตามนะฮะในช่อง rear นะ ก็ง่ายๆเลยก็คือเอายูจีนเนี่ย บิดสองคนก็บิดคนหนึ่งตัวนี้กับตัวนี้ retire แข่งหนึ่งตัวยูจีนบวกหมื่นแล้วก็ตัวนี้เห็นคู่แข่ง retire blast หนึ่ง retire ตัวมันแล้วก็ยิงอีกใบหนึ่งได้ทำให้พังบอร์ดนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น common อีกใบเนาะ นินจาปีศาจชิกา มานาโกะ auto rear guard เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ใน main phase ของเรา retire น้อง ดู top deck หนึ่งใบสามารถ call การ์ดเป็นลงช่อง rear ได้ถ้าไม่ call เอาเข้า soul นะครับก็เป็น sub ยูจีนเนาะเอา ride line ของ ของของของ overdress ออกได้แล้วใส่น้องแทนนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่เห็นง่ายๆเนาะก็ rest สองคนอย่างเงี้ย เนี่ย rest สองคนเนี่ยบูมบูม แล้วก็ยิงหนึ่งใบ blast หนึ่งยิงตาม retire แล้วก็ คนนี้ก็ retire น้องแล้วก็ หาเปิด top call เพิ่มอีกหนึ่งใบได้ พี จี มีเทคนะครับก็จะมีให้ทุก clan เนาะทุก nation นะฮะก็ จิ้มหนึ่งตัวไม่ฮิตมีมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งมือหนึ่งใบก็กัดแค่แค่เนี้ยไม่มือหนึ่งใบครับไม่ทิ้งมือ ตัวเริ่มของยูจีนนะฮะ แล้วก็ trigger trigger ของแบบที่สองของของ ทั้ง cri front draw heal ของ อาสีแดงนะครับเป็น cri front draw heal แบบที่สองแล้วก็แน่นอนนะฮะจะไม่มีได้ไงเนาะ ดรักเวด้านะครับไอแดงของเรานั่นเอง over trigger เนาะเหมือนเดิมได้เจอจิ้มหนึ่งตัวบนร้อยล้านเอาออกจากเกมถ้าเราเป็นคน drive check จะได้ skill เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือลุก van นะครับไดไม่ลบ อืม ออเดอร์ใบใหม่เนาะ อันนี้จริงๆมันไม่ได้เป็นมันเป็นรูปเวลีน่านะแต่ว่ามันไม่ใช่ sub เวลีน่าโดยตรงเนาะเป็น Sunlight Punishment อ่า counter blast การ์ดหนึ่งใบหรือมากกว่าก็คือ blast หนึ่งถึงห้าได้กี่ใบก็ได้จะ blast กี่ใบก็ได้ เลือก rear guard คู่แข่งตามจำนวน counter blast ที่จ่ายไปแล้วก็ retire นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะมันไม่ได้ sub เวลีน่ามันใส่ยูจีนได้นะ อันนี้เป็นจงเผาไหม้ลุกโชนคำอธิษฐานอันบริสุทธิ์เอ๋ย ถ้าใน damage zone เรามีสามใบหรือมากกว่าเลือกในหนึ่งตัวบวกหมื่นห้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ง่ายๆเนาะ อันนี้เอาไปใส่เล่นกับวาริเอนเต้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าวาริเอนเต้จะตีแรงมากทำให้คู่แข่งกาดไม่ได้เลย อ่ะ อันนี้เป็นสโตเคียและ เกรดสามใบใหม่ของสโตเคียนะครับก็จะเป็นสายใหม่เนาะผู้ใช้วิญญาณแห่งพิรุณปริศนาซอกา เป็นอีกหนึ่ง deck ที่หลายๆคนอยากเล่นแล้วก็ รอคอยเพราะว่าในเนี้ยมันจะมีออเดอร์หรือเวทมนต์ใบใหม่ทำให้ซอก้ามันเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ common ที่เล่นกับซอก้าโดยนั่นเองก็จะเป็น ท่าประสานเวทเอาออเดอร์จากมือหนึ่งใบเล่นแล้วก็หลุมหนึ่งใบเล่นพร้อมกันจะประสาน ค่า cost เข้าด้วยกันก็คือสมมติ blast หนึ่ง soul หนึ่งก็อีกตัวหนึ่งเป็น soul หนึ่งก็จะกับ blast หนึ่ง soul สองแล้วก็เล่นจากมือก่อนแล้วก็เล่นจากหลุมแล้วก็เอาไปบายนะครับเอาการ์ดจากหลุมไปบายเอาการ์ดจากมือลง drop ก็จะเป็น การ์ดใบเดียวในตอนนี้ทำให้เล่นออเดอร์สองใบพร้อมกันได้ก็คือผสานเวทนั่นเองเนาะ skill บนนะฮะ Continue Vanguard ในขณะที่จะเล่นออเดอร์คุณสามารถที่จะเล่นออเดอร์จาก drop ที่ชื่อแตกต่างกันหนึ่งใบ แล้วก็ประสานเวทได้อย่างที่คุณพ่อบอกเมื่อกี้เนาะอีก skill หนึ่ง active Vanguard มา turn นะครับ blast หนึ่งเลือกการ์ดจาก drop หนึ่งใบ call ลงช่อง rear ก็ มันจะเป็นกึ่งกึ่งแกลนบูเนาะมีกลิ่นอายแกลนบูแบบเข้มๆเลย เกรดสามนะครับก็จะเป็น common หมดเนาะเพราะว่าในชุดไม่มีเกรดสามตัวอื่นเนาะ ขุนนางแห่งปัญญาเอ็ดการ์ อ่า auto rear guard เมื่อโจมตี blast หนึ่งบวกห้าพันจนจบ turn งาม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  ไฮโด ลิกเทมดากอน auto rear เมื่ออยู่นี้โจมตี van ถ้าใน bind zone คุณมีออเดอร์อยู่บวกห้าพันโอ้อันนี้ใช้ง่ายนะใส่แอบใส่ในซอกาได้เนาะ เพราะว่ายังไงมันต้องมีออเดอร์บายไว้แล้ว อ่ากระดูกมังกรน้ำตาทมิฬนะครับเป็น ride line ของซอกานั่นเองก็ เป็น ride line ที่ใส่ใน deck อีกสามใบนะคือใช้สี่ใบเต็มเลยนั่นเองก็ เมื่อเข้าช่อง van นะครับเลือกออเดอร์จากหลจาก drop หนึ่งใบขึ้นมืออีก skill หนึ่ง continue ในช่อง rear guard ถ้าเคยเล่นออเดอร์ใน turn นี้บวกพลัง ห้าพัน นะฮะตัวตีแรง สัตว์ขาวแห่งพงไพรอาเรโอ active rear guard retire น้องเลือก unit สองใบบวก ห้าพัน นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัวตัว sup ซอก้าสาวน้อยแห่งการสืบทอดเฮนรีนานะครับหน้าตาไม่ sup ซอก้าแต่ว่า skill sup ซอก้านะฮะ auto เมื่อลงช่อง rear นะครับเอา top deck สามใบลง drop zone อีก skill หนึ่ง active rear guard retire น้องจนจบ turn ถ้าจะเล่นออเดอร์ด้วยการประสานเวท counter อา cost soul blast จะกลายเป็นศูนย์นะครับ จะไม่ต้องจ่าย cost soul blast ก็คือเล่นก็คือลงน้องอ่ะ จะ retire น้องตอนไหนตอนที่เราจะเล่นออเดอร์ใช้ประมาณ soul blast สามอย่างเงี้ยจะไม่ต้อง soul blast เลยนั่นเองคุ้ม สัตว์เขาหมีนะฮะคูโนกูโนลาสกูโนล่าหนึ่งหมื่นชีวพันธ์ auto rear guard แถวหลังเมื่อมันโจมตี blast หนึ่งเลือก rear guard ในแถวเลือก rear guard ใบอื่นหนึ่งใบของเรา อยู่ในนั้นได้พลังเพิ่มขึ้นตามพลังของอยู่ในนี้จนจบการต่อสู้ไอ้จนจบ turn นะครับ แบบหนึ่งนะ ตกใจนะดีลมลมมันพัดประตูมันกึกนะ สาวน้อยแห่งการปลุกใจอีเรเนอีเรเนียหนึ่งหมื่นชีวพันธ์ไม่ลงสนามในช่อง rear จากมือนะครับ blast หนึ่ง soul หนึ่งเลือกการ์ดจาก drop เลือกการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจุด drop หนึ่งใบ call ลงช่อง rear แล้วก็ตัวที่โดดลงมาบวกพลังห้าพันนะฮะ อันนี้มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าซับซอก้าเนาะ แต่ว่าความจริงแล้วเป็นแค่ตัว boost หมื่น <laughs> ก็ boost หมื่นนะครับ เมื่อมัน boost บวกสองพันเนาะ อันนี้ไล่ๆซอก้านะฮะ โซ่ตัวแห่งความเคียดแค้นนะฮะ active Vanguard once per turn soul blast หนึ่งจั่วสองเลือกการ์ดออเดอร์จากมือไม่เกินหนึ่งใบทิ้ง ถ้าไม่ทิ้งทิ้งมือสองใบแทนนะครับ ก็คือลงมา soul blast หนึ่งจั่วสองทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ ถ้าเราไม่มีออเดอร์ให้ทิ้งก็คือทิ้งมือสองใบแทน เอาอีก skill อีก skill นะฮะ continue rear guard ถ้าเคยเล่นออเดอร์ใน turn นี้บวกพลัง สองพัน เป็นตัวตีหรือ boost หนึ่งหมื่น นั่นเอง อันนี้ common เล่นกับซอก้าเนาะอสุรกายผู้สมรู้ร่วมคิดอโดเมนทิส อ่า active เอ้ย auto เมื่ออย่างนี้ลงช่อง rear เลือก rear guard ใครอื่นของเราหนึ่งใบอยู่ในนั้นบวกพลัง ห้าพันอ๋อไอ้นี่ไม่ซับซอก้าเนี่ยไอ้นี่มันซับกลางๆนี่ ไปแอบใส่ใน ใน ในนี่ได้เนาะ แล้วก็ พี จี นะครับ ถ้ามีมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งเนาะ เอาไปแอบใส่แมกโนเลียได้เนาะแล้วก็ตัวเริ่มของซอก้านะครับ แล้วก็ trigger ก็จะให้ cri แบบที่สอง draw แบบที่สอง front แบบที่สองนะครับ แล้วก็ heal ที่สองนั่นเองก็จะเป็นเป็นธีมซอก้าเนาะธีมธีมแกรนบูเนาะ แล้วก็ over นะฮะ over trigger ของ clan เขียวนะฮะ ของเนชั่นเขียวเบฟเวเวอร์เวฟเบสเฟเวอร์นั่นแหละ <laughs> หรืออโทล่านะง่ายๆอโทล่า ก็เหมือนเดิมนะครับ drive check ได้นะครับ หรือว่า damage check ถ้า damage check ได้ก็จะแค่จิ้มหนึ่งตัวบวกหนึ่งร้อยล้านจั่วหนึ่งแล้วเอาการ์ดนี้ออกจากเกม แต่ถ้าเราเป็นคน drive check ได้ หรือเป็นคนโจมตีและ drive check ได้จะได้ skill เพิ่มเติมก็คือคือ อ่าทำตามนี้เลยนะ มันบอกว่า เลือกหนึ่งตัวบวกหนึ่งคิแถวหน้าบวกหมื่นแล้วก็จั่วอ่ะจั่วหนึ่งก่อน เลือกอีกหนึ่งตัวบวกคิแถวหน้าบวกหมื่นแล้วก็ถ้ามี damage มากกว่าหรือเท่ากับคู่แข่ง heal หนึ่ง dam นะฮะ ก็ก็คือเช็คตัวเนี้ยจะได้ draw คิ front heal พร้อมกันเลยในใบเดียวนั่นเอง แล้วก็ออเดอร์มากมายของซอก้านะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ออเดอร์หัวหัว rare เนาะก็จะมีอยู่ในในแล้ว soul blast สองเพื่อเล่นการ์ดใบนี้นะครับ unit ดูการ์ดสี่ใบจาก top deck เลือกไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ทิ้งที่เหลือลง แต่ถ้าประสานเวทจะ call สองใบแทน แล้วก็ unit ที่ call จากความสามารถนี้บวกพลัง ห้าพัน นะฮะ ก็ไอใบเนี้ยจะเป็นหนึ่งใบที่ทำให้ไอตัวน้องที่ทำให้ไม่ต้อง soul blast อะคุ้มที่จะใช้นะฮะ ความโศกเศร้าความสิ้นหวังและการปฏิเสธ counter blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ ถ้า Vanguard เราเป็นโซก้า เลือก unit ของเราสามใบบวกพลังหมื่นนะครับ ก็จะเป็นตัว Persona Light เทียมหรือตัว buff พลังหมื่นนั่นเอง ใบนี้ใบใช้นะ โคตรใช้นะฮะ ของ clan เขียว ของเนชั่นเขียวนะฮะ ความอาฆาตพยาบาททางน้ำตา retire rear guard เราสองใบเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ จั่วหนึ่ง แล้วก็นำการ์ดใบนี้เข้า soul แล้วก็หงาย dam หนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นกิน retire เอ้ย กินจั่วแล้วก็หงาย dam เข้า soul ใบนี้เป็นใบสามัญของสโตเคียเนาะโกดเชสเลือกหนึ่งของเราหนึ่งใบ อยู่ในนั้นบวกพลังห้าพันจนจบการต่อสู้ แล้วก็เลือก rear guard ของเราหนึ่งใบที่ถูกที่ไม่ถูกโจมตีอยู่ เด้งขึ้นมือเป็นตัวที่ก็เหมือนกับการ์ดห้าพันแต่ว่ารีไซเคิลของขึ้นมาขึ้นมือได้นั่นเอง ก็สามารถเอามาการ์ดได้จากเล่นเล่นแมกโนเลียเงี้ยแล้วมีเกรดสองอยู่ข้างหลัง เราไม่อยากจะเอาเกรดสองอยู่ข้างหลังเยอะ ใน turn นี้แล้วก็เอาจิ้ม van บวกห้าพันเป็นการ์ดห้าพันแล้วก็ยก rear ขึ้นมาได้ อืมโอ้ ไม่โฟกัส หนทางที่ถูกปิดกั้น counter blast สองเลือก Vanguard คู่แข่งหนึ่งใบลบหนึ่งคีนะฮะ ก็จะเป็นอันนี้เป็น Breach Order นะ เป็นเล่นใน turn คู่แข่งนะฮะ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เป็นใบใช้ของสโตเคียเนาะควบแน่นร่างวิญญาณ soul blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เลือกการ์ดจากเลือกการ์ดที่มีเกรดเท่ากันหรือต่ำกว่า Vanguard ของเราจาก drop หนึ่งใบ call ลงช่อง rear ตัวนั้นบวกพลัง ห้าพัน ก็เป็นออเดอร์ที่ไม่ต้องใช้มือ call เนาะไป call rear ไป call หลุมแทนทำให้มันได้ใช้นั่นเอง ก็มาดูกันเนาะว่าสุ่มหลังกล่องเราจะได้อะไรจับดูแล้วว่าเป็นฟอยล์นูนนะหน้ากล่อง หน้ากล่องไม่ได้ฟอยล์นูนนะ แต่ใบนี้เป็นฟอยล์นูนนะฮะอึบเอ้ย เขียว เขียวโอฮิวนะฮะฮิวฮิวฟรอยนะฮิวฟรอยก็จะเป็นนอนไดโนเสาร์ฟรอยนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะ กล่องนี้ออกแล้วตามร้านการ์ดทั่วประเทศนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปหาซื้อได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเศษเพราะมีสามเนชั่นในกล่องเดียวเลยนะฮะ หาซื้อได้แล้ววันนี้ตามร้านการ์ดทั่วประเทศเลยเนาะก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ขีดสองอัพแล้ว ตามดูขีดสองด้วยนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้ว และดูขีดสองคุณพ่อด้วยเนาะวันนี้คุณไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ